ไม่ก็คือไม่มีขอบเขต นั่นแหละนะ
Không nghĩa là không có giới hạn.
ดี ไล่ลองรอยล้างพร้อมกันไปเลยลูกว่างล้างพร้อมกันไปทุกสิ่งทุก อย่าง
Thoáng không bước rửa đồng thời.
นิพพานไม่มีขอบเขตนะ
Niết bàn không có
นิพพานไม่มีเงื่อนไขอะไรนิพพานไม่มีขั้นไม่มี
Niết bàn không có điều kiện.
ตอน
Niết bàn không có bước, không có đoạn.
นะ นิพพานเนี่ยไม่มีแม้ กระทั่งไม่มีเอง
Niết bàn nó không có ngay cả chính mình có.
ดีๆ
Không.
นิพพานเนี่ยไม่มีขอบ ไม่มีเขต
Niết bàn nó không có ranh giới.
นะ แต่นั้นทุกอย่างลูกก็ ไม่มีขอบเขตไปเลยมันจะ
Vì thế mọi thứ nó không có giới hạn luôn.
ได้ไล่ร่องรอยล้างไปว่าง
Thế thì nó không có vết rửa đi trống không, rửa đi nhanh chóng
ล้างไปรวด เดียวรวดเดียวรวดเดียวรวดเดียวตลอด
và không có mọi thứ.
นิพพานเนี่ยไม่มีแค่ นี้แค่นั้น
Niết bàn nó không có giới hạn đầu, giới hạn đoạn,
นะ ไม่มีแค่
không có giới hạn.
ดังนั้นทุกอย่างก็ไม่มี ขอบเขตไปเลย
Thế mọi thứ nó không có giới hạn
ลูกมันจะได้ไม่แค่ทุก สิ่งไม่แค่ทุกอย่าง
thế thì không giới hạn mọi thứ.
ทุกอย่างก็ไม่มี ขอบเขตไปเลย
Mọi thứ là không có giới hạn
มันจะได้ไม่ แค่ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าสิ่งหนึ่งสิ่ง
như thế thì không giới hạn
ใด
hay là bất cứ một thứ gì.
นิพพานไม่มีขั้นไม่มีตอน
Niết bàn không có bước, không có đoạn.
นะ นิพพานไม่มีนะค่อยเริ่ม
Niết bàn không có cố bắt đầu, cố kết thúc, không có.
ค่อยจบอ่ะ ไม่มีการเริ่มไม่มี การจบ
Không có sự bắt đầu, không có sự kết thúc.
นิพพานไม่มีเงื่อนไขนะ
Niết bàn không có điều kiện.
สิ่งที่มันเป็นเงื่อนไขทั้งหลายมัน
Thứ mà nó là mọi điều kiện, nó là chuyện của luân hồi tất thể,
เป็นเรื่องของสังสารวัฏ ทั้งหมดทั้งสิ้นไง ลูกนะ เรื่องของโมหะ เรื่องของตัณหา
là chuyện của ảo tưởng, là chuyện của tham ái, là chuyện của ảo tưởng dính mắc sắp xếp.
เรื่อง ของอุปทานจัดสรร มันเลยมีขั้นมี ตอนมันเลยมี
Vì thế mà nó có bước có đoạn, vì thế nó mới có góc có cạnh, vì thế mà nó có điều kiện,
แง่มีมุมเลยมัน มีเงื่อนมี ไข นะ มีข้อผูกมัดรัดตึงเพราะว่าโมหะตัณหาอุปทาน
nó có ràng buộc,
มันจัดสรร
cột trói. Bởi vì ảo tưởng tham ái, ảo tưởng dính mắc nó sắp đặt,
มันบูรณาการ มันก็เลยมีขอบมีเขต
nó tích hợp, vì thế mà nó có khung giới hạn,
มีข้อ จำกัดจำเกีย
nó có sự hạn chế,
มีแค่นี้มี แค่นั้น
nó có giới hạn này, nó có giới hạn kia,
มีแคบมี กว้าง
nó có rộng, nó có hẹp,
มีว่างมีไม่ว่าง
nó có trống không, có không trống không.
นะ นิพพานไม่มี ขอบเขตนะ
Niết bàn không có giới hạn.
นิพพานเนี่ยไม่มีแม้ กระทั่งไม่มีเอง
Niết bàn nó không có ngay cả chính không có.
ไม่มีนะยึดไม่ ยึดนะนิพพาน
Không có dính không dính niết bàn.
นะ ที่มันมียึด มีไม่ยึดก็เพราะ
Mà nó có dính có không dính là bởi vì nó có ảo tưởng, có tham ái, có ảo tưởng dính mắc sắp xếp.
มันมีโมหะ มีตัณหามี อุปทานจัดสรร โมหะตัณหา อุปทานจัดสรร
Ảo tưởng tham ái, ảo tưởng dính mắc sắp xếp, cái biết biết.
ตัวรู้ โมหะ ตัณหาอุปทาน จัดสรรทิฏฐิ
Ảo tưởng tham ái, ảo tưởng dính mắc sắp xếp, Tư tưởng.
มันก็เลยมีขอบ มีเขต
Vì thế mà nó có ranh, có giới, có
มีขั้นมี ตอนมีติดมีหลุดมีแง่ มีมุม
nước, có đoạn, có tuyến,
มีพ้นมีไม่พ้น
có góc cạnh, có thoát, có không thoát, có có không.
มีจบมีไม่ จบ นิพพานไม่มีนะ
Niết bàn nó không có
ทั้งจบไม่จบ ลูก
cả kết thúc cả không kết thúc.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะ
Niết bàn nó không có
ทั้งพ้นทุกข์ไม่ พ้นทุกข์อ่ะ
cả giải thoát khổ cả không giải thoát khổ.
นิพพานเนี่ยไม่จัดว่า เป็นสถานะ
Niết bàn nó không thuộc là vị trí,
ไม่จัดว่าเป็น สภาวะ ไม่จัดว่าเป็น
không thuộc là trạng thái, nó không thuộc là đặc điểm,
ลักษณะ ไม่ จัดว่าเป็นอาการ
nó không thuộc là triệu chứng,
ไม่จัดว่าเป็นอะไรเลยนะ
nó không thuộc là cái gì.
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี เอง
Không có ngay cả khi không có.
ดังนั้นทุกอย่างลูกก็ ไม่มีขอบเขตไป
Thế mọi thứ hãy không có giới hạn
เลยมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างไปว่างล้าง ไปรวดเดียวรวดเดียวรวดเดียว
thế thì không
โปรดกันแบบไม่ ล่ำรี่ล่ำไร
Thế độ nhau cách không có giới hạn chi tiết,
ไม่มัวแต่มาล่ำ รี่ล่ำ
không nóng nảy mà đi chi tiết,
ไร มาสร้างขั้นสร้าง ตอนอย่างนั้นอย่าง
mà đi tạo ra bước đoạn kiểu này,
นี้ นะ ไม่ฉับพลันเลยนิพพาน ล้างสังสารวัฏ
không lập tức vào niết bàn rửa luân hồi.
เลย ทุกอย่างก็ไม่มีขอบเขตไป
Mọi thứ hãy không có giới hạn
เลยมันจะได้ล้างทุก สิ่งทุกอย่าง
như thế thì rửa đi mọi.
ไป ไม่แค่นี้ไม่แค่นั้นไป
Không giới hạn này, không giới hạn nọ, không giới hạn cái gì, không giới hạn nào.
เลยไม่แค่ ไหนไม่แค่อะไรไปเลย ไม่ใช่อะไรใน แค่ไม่แค่ไป
Không phải cái gì trong giới hạn, trong không giới hạn.
เลยลูก นะทุกสิ่งทุกอย่าง
Mọi
ไม่ใช่อะไรใน ไม่ไม่ไม่ไปเลย
không phải cái gì trong không, trong không, trong cái gì nữa.
ไม่แค่นี้ไม่ แค่ นั้นไม่แค่
Không giới hạn này, không giới hạn nọ, không giới hạn nào, không giới hạn cái
ไหนไม่แค่อะไร ไม่ใช่อะไรใน แค่ไม่แค่ไป
không phải cái gì trong giới hạn, trong không giới hạn ra luôn.
เลย ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง
Không có ngay cả khi không có.
นะ ดังนั้นทุกสิ่งทุก อย่างก็ไม่มีขอบเขตไป
Vì thế mọi thứ hãy không có giới hạn
เลยลูกมันจะได้ว่างล้าง ไป
như thế thì trắng ra.
รวดเดียวรวดเดียว อย่างนี้เลยนะ
Nhanh chóng, nhanh chóng như thế.
อย่างทุกอย่าง
Mọi
ไม่มีขอบเขตไปเลย ลูกจะได้ไร้ร่อง
không có giới hạn
รอยล้างไปว่างล้างไป
như thế thì trắng ra bớt đi.
ไม่เกี่ยวกับติดไม่ เกี่ยวกับหลุดไปด้วยกันเลยทุก
Liên quan với dính, liên quan với thoát cùng nhau luôn mọi thứ, không phải cái gì trong dính, cái gì trong thoát cùng nhau luôn mọi thứ.
สิ่งทุกอย่างไม่ใช่ อะไรในติด อะไรในหลุดไปด้วยกันเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเนี้ย นิพพานล้างสังสารวัฏนิโรธนิพพาน
Như thế niết bàn rửa
ล้างสังสารวัฏ
nirodh niết bàn rửa luân hồi.
เลย ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ไปด้วยกันเลย
Liên quan với không với không đi cùng nhau luôn.
ลูกนะ ไม่เกี่ยวกับหลงไม่ หลงไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Liên quan với ảo tưởng với không ảo tưởng cùng nhau luôn mọi thứ.
ไม่ใช่อะไรในหลง ไม่หลง
Không phải cái gì trong ảo tưởng với không ảo tưởng cùng nhau luôn mọi thứ.
ไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุก อย่าง ถ้ามัวแต่หลง บ้างไม่หลง
Nếu mà vẫn còn ám ảnh
บ้างอะไรในหลง อะไรในไม่หลงอยู่มันก็ยัง
ám ảnh cái gì,
อะไรอยู่
cái gì trong ảo tưởng, cái gì trong không ảo tưởng vẫn còn cái gì trong thì vẫn còn cái gì
มันยัง อะไรอยู่ อะไรใน หลงอะไรในไม่หลงมันก็ยัง อะไร อยู่
trong không ảo vẫn còn là cái gì.
ไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลง ไปเลยทุกสิ่งทุก
Liên quan với ảo tưởng hay không ảo tưởng luôn mọi
อย่างลูก ทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวกับ หลงไม่หลงไปด้วยกัน
Mọi thứ không liên quan với ảo tưởng, không ảo tưởng cùng nhau, không phải cái gì trong ảo tưởng hay không ảo tưởng cùng nhau luôn mọi
เลยไม่ใช่ อะไรในหลงไม่ หลงไปด้วยกันเลยทุก สิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างก็ไม่ใช่อะไร ในยึดไม่ยึด
Mọi thứ không phải cái gì không dính hay không dính cùng nhau luôn, không liên quan với dính hay không dính cùng với nhau luôn mọi thứ.
ไปด้วยกันเลยไม่เกี่ยวกับ ยึดไม่ยึดไปด้วย กันเลยทุกสิ่งทุก อย่าง แต่อย่างนี้ม หาก รุณาดับ
Nếu mà như thế này thì đại từ bi dập tắt rửa trống không rửa mọi bức luân hồi.
ล้างว่างล้างสังสารวัฏ กันตลอดเวลาเลย นะนั่นละงาน
Đấy là công việc.
การจบช่วย สังสารวัฏ
Sự kết thúc giúp luân hồi là công việc.
งานที่เป็นหลักของ งานทั้งหลายทั้งปวง
Công việc mà
นะ
then chốt của tất thảy mọi công việc.
งานนอกนั้นมันเป็นงานที่เกี่ยวกับกรรมวิบากไอ้งานที่มันจบช่วยสังสารวัฏ
Ngoài cái công việc này nó là công việc liên quan đến việc trống không
เนี่ย มันเป็น งานที่มันจบช่วย กรรมช่วยวิบาก
kết thúc luân hồi.
สังสารวัฏนั่นเอง
Đây là cái công việc mà kết thúc nghiệp, kết thúc nghiệp.
นั่นแหละไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ ไปเลย
Không liên quan tới không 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 ngay luôn mọi
ทุกอย่าง นั่นแหละ ไม่มีขอบเขตไป เลย ลูกทุกสิ่งทุกอย่างก็
không có giới hạn ngay luôn
ไม่มีขอบเขตไป
mọi thứ,
เลย
không có giới hạn ngay luôn.
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ เกี่ยวกับไม่ไม่
Mọi thứ không liên quan tới không hay không không cùng với nhau luôn mọi thứ.
ไม่ไปด้วย กันเลยทุกอย่าง นะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มีขอบเขตไปเลย
Mọi thứ không có giới hạn ngay luôn.
จะได้ล้าง ไปลูกว่างล้างไปว่าไร้ร่องรอยล้างไปว่างล้างไปไร้ร่องรอยล้างไป
Như thế thì trống không rửa không dấu vết rửa mọi dấu vết rửa.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่เนี่ยต้องเต็มที่
Thứ không liên quan tới không hay không không cần phải tuyệt đối không tuyệt đối.
หน่อยนะเต็มที่ หน่อย แต่กำลังแห่งการ ดับล้างว่าง
Sức mạnh của sự dập tắt rửa trống không như thế thì vĩ đại,
ล้างมันจะได้มหาศาล เลย นะมากมาย มหาศาลเลยเรียกว่านิโรธ
vô số vĩ đại khổng lồ gọi là Nirodh đánh độ luân hồi.
โปรดสังสารวัฏ นิโรธจบช่วย สังสารวัฏลูกไม่ใช่นิโรธ
Nirodh kết thúc giúp luân hồi con,
จากอะไร
không phải Nirodh
ไม่ใช่นิโรธจากสังสารวัฏ มหากรุณาเนี่ย
khỏi luân hồi.
นิโรธจบช่วยสังสารวัฏนะ
Đại từ bi này là Nirodh kết thúc giúp luân hồi,
ดับล้าง สังสารวัฏ
dập tắt rửa luân hồi.
นิโรธนิพพาน ดับล้างว่างล้าง
Nirodh niết bàn dập tắt rửa trống không rửa luân hồi.
สังสารวัฏนะ มหากรุณาเนี่ย
Đại từ bi này
ไม่ใช่นิพพาน จากสังสารวัฏ
không phải niết bàn khỏi luân hồi,
ไม่ใช่นิโรธ จากสังสารวัฏ
không phải Nirodh khỏi luân hồi.
นะ มหากรุณาเนี่ยนิพพานเนี่ย
Đại từ bi này niết bàn
ไร้ร่องรอย ล้างสังสารวัฏ
xóa dấu vết rửa luân hồi,
นะ ว่างล้างสังสารวัฏนะ
trống không rửa luân hồi,
ไม่ใช่ว่าง จากสังสารวัฏ
không phải là trống không khỏi luân hồi,
นะ ไม่ใช่ว่างจากกิเลสนะ
không phải trống không khỏi phiền não, trống không rửa phiền não,
ว่างล้างกิเลส นะ ว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ใช่ว่างจากสรรพสิ่งนะ
trống không rửa mọi thứ, không phải là trống không khỏi mọi thứ.
นิพพานเนี่ย
Niết bàn
มหากรุณาเนี่ย นะ
đại từ bi.
แต่นั้นดีๆทุกอย่าง
Như thế hãy tốt vào mọi thứ kết hợp
สรุปลงสู่มหากรุณาดีๆ
về đại từ bi tốt vào.
จะได้เป็นมหาพุทธันดรร่วมกันทั้งสังสารวัฏเลย
Như thế thì là
ไม่ต้องไปเป็นพุท
đại Phật kỳ cùng nhau cùng cả luân hồi,
ธันดรนั้นพุท ธันดรนี้เป็น
không cần phải trở thành Phật tử này, Phật tử này và thành bước thành đoạn như thế,
ขั้นเป็นตอน เป็นวาระ เป็นการเป็นเวลา
thành thời gian,
มันจะได้เป็นสิ่งเดียวไป
thành khoảng.
เลย
Như thế thì là một luôn.
เป็นมหาพุทธันดรไปด้วยกัน เลยสังสารวัฏ
Là đại Phật tử cùng với nhau luôn với cả luân hồi.
นี้
Nhau mọi
ไม่มากพิธีรีตอง ไม่มากไปด้วยพิธีกรรมไม่มากไปด้วยขณะจิตไม่มากไป
không nhiều nghi thức
ด้วยขั้นด้วยตอนอะไร
không nhiều bằng khoảnh khắc giây, không nhiều bằng bước đoạn thời gian
รวดเดียว รวดเดียว สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่
Thứ mà không thông với không hay không không nhanh chóng nhanh chóng
รวดเดียวไป เลยลูก พร้อมกันไปเลยทุก สิ่งทุกอย่าง
đồng thời đi luôn cùng mọi thứ.
จากไม่ยึดก็ไม่ยึดเองไปด้วย กันเลยทุกสิ่งทุก
Từ không đến chính cái không đến cùng nhau luôn mọi thứ.
อย่างนะ อย่าลืมทุกอย่างทุกอย่าง ดำริไป
Đừng quên mọi thứ
มหากรุณาไป
tác ý
ไม่ใช่ แค่ตัวเอง
làm việc đi
ไม่ใช่แค่ตัวเอง
không phải chỉ mỗi bản thân, không phải chỉ giới hạn mỗi bản thân,
ไม่ใช่แค่จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองกันในตัวมันเองนะ
không phải chỉ giới hạn không dính cả chính cái không dính trong bản thân, mọi thứ
ทุก อย่างไปด้วยดิ ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่าง
từ không đến chính cái
ไม่ใช่แค่ตัว
mọi thứ
เอง
không phải chỉ mỗi bản thân.
จากไม่ตัวไม่เองไป
Từ không chính cái không đi cùng với nhau luôn mọi thứ, không phải chỉ giới hạn
ด้วยกันเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง ลูก ไม่ใช่แค่ ในตัวมันเอง
ở trong bản thân,
ไม่ใช่แค่ ในตัวเอง
không phải chỉ mỗi ở trong bản thân,
ไม่ใช่แค่ในตัวมัน เองไม่ใช่
không phải chỉ mỗi trong bản thân, không phải chỉ mỗi bản thân,
แค่ในตัวเอง ทุกอย่าง
mọi thứ
อยากไม่ตัวไม่ เองไปด้วยกันเลย
từ không chính cái không đi cùng nhau,
ลูกนั่นแหละ อยากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไป
từ không đến chính cái không đến đi cùng nhau luôn mọi thứ.
ด้วยกันเลย ทุกอย่าง อยากไม่เอาตัวไม่ เอาเองไป
Từ không lấy chính cái không lấy đi cùng nhau luôn mọi thứ.
ด้วยกันเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ ดีๆสรุปดับ ล้างดีๆ
Kết luận dập tắt sửa tốt và kết luận giác ngộ giúp tốt,
สรุปตรัสรู้ ช่วยดีๆสรุปการตรัส รู้ช่วย
kết luận sự giác ngộ giúp tốt và
ดีๆสังสารวัฏสรุปการดับล้างว่าง
luân,
ล้างสังสารวัฏดีๆ
kết luận sự dập tắt sửa sống không của luân hồi.
อยากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองไปด้วยกัน
Từ không đến chính cái không đến đi cùng nhau,
ลูก อยากไม่ตัวไม่เองไป
từ không chính cái không đi cùng nhau mọi thứ,
ด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าตรัสรู้ ช่วยสังสาร
gọi là giác ngộ giúp luân hồi.
วัฏกันเรื่อยๆ สรุปการ ตรัสรู้ช่วย
Kết luận sự giác ngộ giúp luân hồi đi.
สังสารวัฏกันเรื่อยๆ นะดีๆ อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองกันเรื่อยๆ
Từ không lấy chính cái không lấy đi luôn,
ดี จากไม่ตัวไม่ เองกันตลอด
từ không chính cái không mọi thời,
จากไม่ตัวไม่ เองกันตลอดทุก
từ không chính cái không mọi thời,
สิ่งทุกอย่างลูก จากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองกันตลอด
từ không đến chính cái không đến mọi thời,
จากไม่เอาตัวไม่เอา เองกันตลอดทุกสิ่งทุกอย่าง
từ không lấy chính cái không lấy mọi thứ,
เรียกว่านิพพานโปรด สัตว์ ตลอดกาล
là niết bàn tế độ chúng sinh mãi mãi.
เนื้อหาตรัสรู้ช่วย
Cốt sự giác ngộ giúp luân hồi mọi lúc
สังสารวัฏกัน ตลอดเวลา ตลอดกาล
mọi thời.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองกัน ตลอด
Từ không lấy chính cái không lấy đi mọi thời,
ทุกสิ่งทุกอย่าง
mọi thứ
ทุกสิ่งทุกอย่างจากไม่ยึดตัวไม่ยึด
mọi thứ mọi điều, từ không đến chính cái không đến mọi thời,
เองกันตลอด เรียกว่าวิมุตติช่วยสังสาร
gọi là giải thoát giúp luân hồi
วัฏกันตลอดกาลตลอดเวลา
mọi thời mọi lúc,
ตรัสรู้ช่วย กันตลอด
giác ngộ giúp với nhau mọi thời mọi lúc.
กาลตลอดเวลา สังสารวัฏนะ ทั้งหลายก็ตามทีนะที่มันทำให้ตก
Sức mạnh xấu
ผลึก
mà nó làm cho kết tịnh ở trong thứ mà thiết lập lấy
อยู่กับสิ่งที่ตั้งเอา ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยไม่ทะลุทะลวงนะ
không xuyên qua mọi thứ mọi điều mà là nghiệp chồng phước đi
ทุกสิ่งทุก อย่างที่เป็นกรรม ซ้อนทำมา ทั้งหมดทั้งสิ้นลูก
tất thảy
อโหสิ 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 นั่นแหละมันไม่ยอมทิ้ง ตัว
nó không
มันเองมันไม่ยอมทิ้งตัวทิ้งเองมัน
bỏ, nó không chịu bỏ đi, nó
ไม่ยอมทิ้งตัวมันเอง
không chịu bỏ
มันไม่ยอมทิ้งตัว ทิ้งเองมันก็
nó không chịu bỏ đi, nó mọi thứ mà không xuyên qua ngay.
เลยไม่ทะลุสักที นะ มันก็เกิดขึ้นจากการ ที่ตั้งเอามาปรารถนาเอามาปณิธานเอา
Nó ngay từ cái sự mà thiết lập lấy, mong cầu lấy,
มา
lập nguyện lấy,
มันก็จมปักอยู่อย่าง นั้นตกผลึกอยู่อย่างนั้นเลยในสิ่งที่
rồi nó cứ
ตั้งเอา
kết tinh lại trong cái thứ mà thiết lập lấy đấy, nó không xuyên qua ngay,
น่ะ มันไม่ ทะลุสักที มันไม่ยอมทิ้งตัวมันเองมันไม่ยอมทิ้ง
nó không chịu bỏ
ตัวทิ้งเองนะ
nó không chịu bỏ chính cái bỏ ngay.
ลูกนะ ดังนั้นก็ต้อง ประกาศสละประกาศ
Đó
ถอนด้วยทุกสิ่งทุก
số xả ly thì cũng
อย่าง
đổ ra mọi
แล้วก็ทุกอย่างก็จากไม่เอาตรง
rồi mọi thứ từ không lấy
ไม่เอาเองไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
mọi
จากไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันทุกอย่าง
từ không chính cái không cho mọi
จากสละตัว สละเองไปด้วยกันเลยทุก
từ xả ly chính cái xả ly cũng
สิ่งทุกอย่าง
mọi thứ,
สละก็จาก สละตัวสละ
xả ly thì cũng từ xả ly chính cái xả ly,
เอง นั่นแหละ ละก็จากละตัวละเองไม่ต้องไปละ
từ bỏ thì cũng từ bỏ từ chính cái từ bỏ, xả ly từ bỏ,
อะไร สละก็จาก สละตัวสละเอง
xả ly thì cũng từ từ bỏ chính cái,
นั่นแหละไม่ต้องไปสละอะไร ทิ้งก็ ทิ้งตัวทิ้ง
từ xả ly chính cái nhưng mà đi xả ly,
เองนั่นแหละไม่ต้องไปทิ้งอะไร จากทิ้งตัว
bỏ thì cũng bỏ chính cái bỏ đi,
ทิ้งเองไปเลยคัดเอาไปเลย อย่ามัวแต่สวิตนะสวิตนี้อยู่คัดเอา
cắt cầu ra luôn, và
เลย
công tắc luôn, không tắt luôn,
จบที่คัดเอาเลย
bật cầu ra,
สละก็จาก สละตัวสละเองนั่นแหละ
bật cầu ra.
ไม่ใช่ไปหลง
Xả ly thì cũng từ xả ly chính cái xả ly,
สละอะไร หลงสละอะไร
xả ly
เนี่ยมันไม่
nó làm
สละตัวสละ
xả ly cái gì nó không xả ly chính cái xả ly,
เองมันยังมีตัวไปสละอยู่ นะ
vẫn còn có cái tôi.
ละก็จากละตัวละเอง
Từ bỏ thì cũng từ bỏ chính cái từ bỏ,
นั่นแหละไม่ ต้องไปหลงละอะไรถ้าไปหลงละ
ảo tưởng của thì nếu mà
อะไรมันก็มีตัวไปคอยหลงละอยู่ไปคอยละ
ảo tưởng của thì là phải có cái tôi đi ảo tưởng từ bỏ, không đi từ bỏ,
อยู่ มันไม่ จบ นะ มันต้องย้อนกลับ มาละตัวละเอง
nó không kết thúc trong từ lại mà từ bỏ chính cái từ bỏ mọi thứ,
ทุกอย่างก็จากละ ตัวละเองเลย ลูกมันจึงจะจบ คัดเอาเลย ไม่ใช่สวิต
từ bỏ chính cái từ bỏ
ไม่ใช่ สวิต
cầu ra luôn,
คัดเอาเลยต้น ขั้วต้นตอเลยนะ
tập gốc tận rễ luôn.
ไม่ยึดก็ถอย กลับมาไม่ยึด
Không dính thì lùi lại mà
ตัวไม่ยึดเองนั่นแหละอยากมายึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละลูกไม่ใช่ไปไม่ยึดอะไร
cái cái không không phải
ไม่ใช่ไปคอยไม่ยึดอะไร
đi cố không,
ไปคอยไม่ยึด อะไรมันก็ยังยึดอยู่ก็ยึดไอ้ตัวไปคอยไม่ยึดนั่น
đi cố thì cái vẫn còn,
แหละมันยังยึดอยู่ไง
những cái cố không nó vẫn còn.
ต้องถอยกลับมาไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเลยลูกละก็ถอยกลับมาละ
Lại mà cái
ตัวละเองทุกอย่าง
từ bỏ cái từ bỏ mà từ bỏ chính cái từ bỏ,
ไม่ก็ถอยกลับมาไม่ตัว ไม่เองเลย
không lùi lại mà không chính cái ra khỏi
ทุกสิ่งทุกอย่าง ลูก นั่นแหละมันจึงจะจบเลย ที่คัดเอาเลย
đấy thì kết thúc rồi
ต้นขั้วเลย
cội nguồn
นั่นแหละ ยุติตรงตัวเชื่อมต่อเลยลูกยุติที่
dừng tại cái chỗ kết nối,
คัดเอาเลยตัวเชื่อมต่อทั้งหลายเนี่ย
dừng ngay tại chỗ kết nối mọi cái kết nối.
ทุกอย่างทุกอย่าง เลยลูกสรุปพร้อมกันเลยทุกอย่าง
Mọi thứ kết luận đồng thời.
ไม่ต้องไปละอะไร นะถอยกลับมาละตัว
Cần đi từ bỏ
ละเองเลยทุกอย่าง
lùi lại mà từ bỏ,
ถอยกลับมาละตัวละเองเหมือนกัน
cần cứ từ bỏ mọi thứ lùi lại mà từ bỏ,
เลยทุกอย่างทุก อย่าง
cứ từ bỏ giống nhau như mọi
ไม่ก็ถอยกลับมา ไหม้ตัวไหม้เองเลยทุกอย่าง
không thì lùi lại mà không chín cái không, mọi thứ đồng thời nhau,
พร้อมกันเลยทุกอย่าง ไม่ต้องไปไหม้ อะไรลูก
mọi thứ đồng thời không đi không.
ไม่ยึดก็ถอย กลับมาไม่ยึดตัวไม่
Không dính thì lùi lại mà không dính chín cái không dính mọi thứ,
ยึดเองเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่มัวแต่ ไปคอยไม่ยึดอะไร
không phải ám ảnh vì cái không dính
หรือพยายามจะไม่ยึดอะไร
hay là nỗ lực để không dính.
พยายามจะไม่ยึด อะไรไม่ยึดอะไรเนี่ย
Nỗ lực để không dính cái gì hay không dính cái gì sau đó nó dẫn đi không dính thôi.
มันตัณหามันพาไป ไม่ยึดแล้วนะ ถอยกลับมาไม่ยึด ตัวไม่ยึดเอง
Lùi lại mà không dính chín cái không dính gọi là dính rửa chín cái không dính.
เลยเรียกว่า มายึดล้างตัวมายึด เอง ทุกอย่างลูก
Mọi
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้ เองเลยทุก
lùi lại mà không dính cái không
สิ่งทุกอย่างลูกไม่ต้องไปไหม้อะไร
cần đi không,
ไม่ต้องไปคอยไหม้ อะไรถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้
cần đi cố không, lùi lại mà không dính cái không,
เองนั่นแหละถอยกลับมาไหม้ ล้างไหม้เองนั่น
lùi lại mà không rửa chính không,
แหละถอยกลับมา
lùi lại mà không không lấy chính không.
ไหม้ไม่เอา ไหม้เองนั่นแหละ ลูก คัดเอาเลย
Cắt cầu
แล้วก็สรุปพร้อม กัน
Và kết luận đồng thời
ทุกอย่างเลยนะดำริคำว่าทุก
mọi thứ,
อย่างไปด้วยทุกอย่าง
bác ý cái từ mọi thứ, mọi
ถอยกลับมาไหม้ ตัวไหม้เองนี่ทุก
lùi lại mà không dính cái không này nghĩa là mọi thứ lùi lại mà không dính cái không, mọi
อย่างนะ ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ทุกอย่าง ลูก มันจะได้ยุติตัวยุติเองพร้อมกัน
thế thì dừng chín cái dừng đồng thời cả luân hồi.
ทั้งสังสารวัฏ เลย จบตัวจบ เอง พร้อมกันทั้งสังสารวัฏ
Kết thúc chín cái kết thúc đồng thời cả luân hồi.
เลย ยุติตัวยุติเอง
Dừng chín cái dừng đồng thời cùng nhau cả luân hồi.
พร้อมกัน ทั้งสังสารวัฏ เลย ถอยกลับมาไหม้ตัว ไหม้เอง
Lùi lại mà không chín cái không giống nhau.
เหมือนกัน มันก็จะได้ยุติ ตัวยุติ
Như thế thì dừng chín cái dừng giống nhau cả luân hồi.
เองเหมือนกันทั้งสังสารวัฏ เลย